โอเคนะครับผมกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับวิทจาก channel WisherCarts กันอีกเช่นเคยนะครับ หรือว่า WisherCarts จ้านะฮะไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อนี้มาให้นะฮะแต่ผมชอบชื่อนี้มากเลยนะฮะ จังหวะนี้นะครับเราจะมีการ fight กันเกิดขึ้นแล้ว เอามาก่อนมาก่อนนะมาก่อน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  อยากลาดอยากลาดอยากลาดแม่งเลยเอาไม่ได้ลาดโอ้ไม่เป็นไรช่างมันตอนนี้นะครับบัตไหลนะครับบัตเปิดนะฮะบัตไหลบัตไหลบัตไล่นะฮะบัตไล่จะไม่ใช้บัตไล่นะฮะ ตอนนี้ครับตืดตืดตืดโดนนะฮะโดนลมนะครับ เราไม่เกี่ยวนะฮะ รู้สึกเสียงเหลือเกินจะโดนด่าว่าเป็นโรคมะเร็งที่สุดเลย เฮ้ยแบทแมนมาแบทแมนมาจังหวะนี้นะฮะ ฮีโร่โคตรวิชั่นนะฮะ โดนนะครับโดน โดนนะครับโดนมันดึงนะฮะ โดนอีกแล้วนะครับโดนลมเอ้ย คิวเลนมา วงแตก ขอโทษนะครับทุกคนที่เราแจกมากเกินไปนะฮะจนเพื่อนจะไม่แจกเดี๋ยวแบกเองนะฮะเพื่อนน่าจะด่าป้าเยอะนะฮะ จังหวะนี้นะครับเราทำการ โซนต่อไปนะฮะเดี๋ยวก็โดนฮะเชื่อผม เดี๋ยวก็โดนเอง เดี๋ยวก็โดนเองครับเชื่อผม เชื่อผมครับเดี๋ยวมันก็โดนเองแต่ตอนนี้ยังไม่โดนหรอก ตอนหน้าก็ไม่โดนครับเชื่อผม อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับจังหวะนี้ซิปครับซิปต้าเต่างอยนะฮะจังหวะนี้ ตืดเต่างอย เต่างอยเดี๋ยวก็โดนฮะเดี๋ยวก็โดนเองสวยครับโดนนะครับ โดนนะฮะเราจะไปแก๊งกลางดีกว่านะครับเรามาช้ากันไปนะฮะความจริงเราต้องวิ่งไปแก๊งนะฮะแต่เราวิ่งแก๊งช้าเกินไป ต่อไปนะฮะต่อไป แท็กการนะครับแท็กการนี่คือหน้าที่ของเราหรือเปล่าตอนนี้ครับมาครับมา ตีนะครับตีโซนไปนะฮะยังไงก็โดนครับเชื่อผมไม่โดนนี่คือแบบไม่ยินขาหน้านะ ขาหน้านะเชื่อผมอะ ฮีโร่มะเร็งนะครับ โอ้โดนนะฮะโดนนะครับโดนเพื่อนนะฮะไม่โดนผมนะฮะ อ๋อต้องตรงนี้ต้องมีไฟกันเกิดขึ้นนะครับจังหวะนี้ มาทำไมเนี่ยมาตอนจบไฟแล้ว แม่งเอ้ย สวยนะครับเพื่อนเปิดสวยมากนะฮะจังหวะนี้ โอ้ยเราทำการเก็บคิวได้อย่างสบายนะครับขอบคุณมากนะครับซิครับขอบคุณมากนะครับซิ เราจะไม่ลืมได้นะครับซิปขอบคุณมากนะฮะ ที่ช่วยเรามา เรียบร้อยนะครับโอ้ my god ไม่น่าเชื่อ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  โคตรแม่นนะฮะวันนี้แม่นมาจากไหนไม่รู้นะฮะเหมือนกับก๊อปเหมือนจับวางนะครับ ก็จะกับพันเอ้ยไม่เริ่มว่าวแล้วครับเอาจะพูดชมตัวเองนะฮะยิ่งชมยิ่งว่าวนะครับจังหวะนี้ โว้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 กระสุนปริศนามาแล้วกระสุนปริศนามาแล้ว เราจะไปช่วยนะครับ โดนนะครับ โดนอีกแล้ว โดนเขาด่าแน่ๆเลยครับ ขอบคุณมากนะครับซิป จังหวะนี้ซิปโคตรแบกนะครับ ช่วยโคตรเก่ง ขอชมเพื่อนหน่อยครับ เพื่อนแม่งเก่งเกิน โอเคนะครับ ตอนนี้เริ่มการเกิดแล้วนะฮะ ไป เราจะกลับไปสู่เลนบนกันต่อนะครับ เราให้วันเดอร์มาอยู่เลนล่างแทนนะครับ จังหวะนี้ นี่แอบลาดดีไหมนะ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะด่าเรา เราต้องไปช่วยนะฮะ เราจะไปช่วยยังไงดีนะฮะ ว้าวมากนะครับทุกคน ว้าวเกินบางทีอะ ว้าวเกินไปขอโทษนะฮะวันนี้ครับซิปนะฮะเราต้องการเกิดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับเราเห็นอเลเตอร์อยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วเราจะทำการละโอ้มี จังหวะนี้ครับเขาได้เปิดไฟกันอย่างดูเดือดนะฮะจังหวะนี้ครับซิปเขากิ้งไปอย่างรวดเร็วนะฮะตอนนี้เขาจังหวะนี้เขาไปนะฮะแล้วเขาไม่สนฟ้าสนฝนเลยนะฮะ ถามว่าเราจะช่วยไหมครับช่วยนะครับช่วยเลนพอครับเราไม่บวกนะฮะเพราะว่าตอนนี้เหมือนไฟนี้จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะนอกจากเราไปตายแทนนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับซิปแม่นเหมือนจับวางนะครับ เพราะว่าเขาเมื่อกี้เขา copy paste มานะฮะ ไม่โดนอีกแล้วนะ <laughs> รู้สึกเหมือนเป็นอะไรรวมกับบัตนะฮะบัตเหมือนกับโดนทุกรอบเลยนะฮะ รวมเขาจะสมพงกับบัตนะฮะ
Hey, that's pretty good.
โอ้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  ว้าย
Surprise, motherfucker.
โดน ไอ้โอเคนะครับว่าเรามากดเกิดใหม่นะฮะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าคาดฝันเกิดขึ้นนะฮะเราได้ทำการออกมาปุ๊บจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ ทุกคนรอดหมดนะครับจังหวะนี้ โอเคนะครับคิวเลนมา รู้สึกเสียงเหลือเกินนะฮะตอนนี้ครับเรารีบกลับไปฟาร์มกันดีกว่าฮะ จังหวะนี้เราอยากจะ gank บนนะฮะเราอยากจะไปตีป้อมบนมากเลยนะฮะแต่ตรงนี้เราต้องตุยกลาง อู้ได้ทางคีปได้ทางนี้ โคตรดี แยกดันหน่อยครับเพื่อน เพื่อนครับแยกดันหน่อย โดนอีกแล้วนะฮะ ก็โดนเกินไป เฮ้ยจังหวะนี้วันเดอร์เปิดไฟนะฮะเปิดไฟโคตรสวยนะครับแต่ก็ก็อย่างนี้นะฮะก็เฉยๆนะฮะ บนคีปนะฮะจังหวะนี้ ปึ๊บเอ้ยจังหวะนี้ครับซิปเขาทำนะอมคีปไปเฉยนะฮะ เราว่าเราไปตีเลนอื่นดีกว่าฮะอย่างนี้คือจะเป็นการจุบเลนมากเกินไปโอเคเพื่อนกลับบ้านนะฮะ ตอนนี้เราอยากกันนะฮะ ผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ จังหวะนี้บัตได้เปิดไฟอย่างรวดเร็วจังหวะนี้ปุ๊บบัตไหลต่อนะครับจังหวะนี้แต่หยุดไฟกันแค่นี้เพราะว่ามันไม่มีตัวเพิ่มต่อนะครับ ตรงนี้ครับจะทำการจบเกมแล้วครับบัตตอนนี้บัตไหลไปที่ทางไวโอนะครับตอนนี้ไหลหมดนะครับตอนนี้เก็บอเลเตอร์แล้วเก็บ5นะครับด้วยความสวยงามนะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมเก็บไปนะครับควาดคิว จนเอาชนะอันสวยงามนะครับอาจจะจบได้ไหมครับเพราะว่าเพื่อนลืมอมคีปนะฮะจังหวะนี้แต่ก็ไม่น่าทันนะครับเพราะว่าจะจบคลิปก่อนแล้วเราจะจบด้วยความสวยงามอ้าว มันยังไม่จบโอเคได้จบความสวยบูรณ์นะครับเอ้ยความสวยงามนะครับทุกคน โอ้บอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่ตึงค่อนข้างมากนะครับขอบคุณครับ